มปาโนยเตเปโสภะคะวะสิกายานาปารมิสาปาโนยเตเปโสภะคะวะสังวรปารมิสาปาโนยเตเปโสภะคะวะสังวรญาณปารมิสาปาโนคตาทานวะโกสรสโมยเตเปโสภะคะวะพุทธปเวนิปารมิสาปาโนยเตเปโสภะคะวะพุทธปเวนิยานาปารมิสาปาโนยเตเปโสภะคะวายมกปฏิหาริยปารมิสาปาโนยเตเปโสภะคะวายมกปฏิหาริยญาณ รมิสามปาโนยเตเปโสภะคะวาจตุภามวิหารปารมิสามปาโนยเตเปโสภะคะวาจตุปมวิหารยาน นปารมิสามปาโนยเตเปโสภะคะวาอนาวรณญาณปารมิสามปาโนยเตเปโสภะคะวาปริยันตญาณปารมิสามปาโนเอเตเปโสภะคะวาสัพพัญญุตญาณปารมิสามปาโนยเตเปโสภะคะวาจตุเวสติโกติสตาวจิรญาณปารมิสามปาโนปเวนิวา โสปารสโม เมตตาจะสาปโลกสมิงมานาสาปาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยังจะสาปาทังอเวรังอสปาตติทังจะเนสินโนวสายโนวยาวตาสาวิกตามิโทเอตังสติงอธิเทยพามเมตังวิหาลังอิตมาหุเตเทจะอนุปคามเสลวาทัสเนนะสาปานโนกาเมโสเวนยเคทังนายิกาโตขปะเสยาปุณเลเตเท